ไพ่ยมทูตบทที่87เดิมพันด้วยชีวิตพริบตาที่ฝ่ามือขวาใต้สปักฟาดลงทันใดมีเสียงตวาดเย็นชาแว่วมา หยุดมือเงาร่างสายหนึ่งพงวาบเข้าถึงเบื้องหน้าในพริบตาแต่สปักเหลียวมองผู้มาเป็นดาวนีอาภรณ์ดำเซี่ยวแชหญิงรับใช้ของสตรีลึกลับนั่นเอง ดาวนีอาภรณ์ดำนามเซี่ยวแชเหลือบมองใต้สปักแวบหนึ่ง หน้าพันเปลี่ยนสีเล็กน้อยร้องขึ้นว่า ท่านเอง ใช่ข้าพเจ้าแต้ใส่ปัก พวกท่านมาด้วยเรื่องอันใด ล้างแขนเซี่ยวแชแค่นเสียงเย็นชา แต้ใส่ปักครั้งก่อนเนี่ยพวกเราอภัยไว้ชีวิตท่านนึกไม่ถึงวันนี้ท่านยังพาคนมารังควานซิ่งถาพวกเราอีกนี่กลับเป็นเรื่องที่ผิดคาดหมายของผู้คนยิ่งแต่ตะปักแค่นเสียงเย็นชา ข้าพเจ้าบอกแล้วข้าพเจ้าต้องมาอีกมาหาที่ตายไม่แน่นักข้าพเจ้ามาเพื่อทวงคน พวกหวยตีจู้หยินเหล่านั้น ใช่แล้วน่ากลัวไม่สามารถรบกวนท่านเข้าไปเรียนต่อเนี่ยพวกท่าน อย่างนั้นท่านปล่อยคนลงก่อนแต่ตะปากหัวเราะแค่นจี้มือขวาปราดขจัดพลังฝีมือของตัวประหลาดตาเดียวทิ้งแล้วมอบคนคืนแก่ดาวนีอาภรณ์ดำเซี่ยวแชแค่นเสียงเย็นชา พวกท่านรอสักครู่เชิญได้ดาวนีอาภรณ์ดำหิ้วตัวประหลาดตาเดียวพุ่งกายกลับไปอย่างรวดเร็วแปะไปเส้นองค์รอจนนางลับหายแล้วจึงกล่าว ไม่ทราบพวกนั้นประสบฝีมืออำมหิตของนางแล้วหรือไม่ แต่ตะปักใจหายวาบใส่หน้าตอบ ยากจะแน่ใจได้ หากประสบฝีมืออำมหิตของนางไปจริงพวกเราจะสางเยี่ยงไร ข้าพเจ้าทำลายซิ่งถะและสตรีนางนั้นเสียเลย ไม่นานเงาร่างสองสายพุ่งเข้ามาดังเหินบินเห็นในมือพวกนางต่างหิ้วคนอยู่เมื่อถึงจึงเห็นผู้คนทั้งปวงต่างส่งเสียงสับสนสิ่งแซ่ผู้มาครานี้เป็นเซี่ยวแชกับหญิงชราถือไม้เท้าเด็กนางหนึ่งผู้ที่สองนางหิ้วมาด้วยถึงกับเป็นพวกหวยติจู้หยินทั้งห้าคนนั้นการได้เห็นเยี่ยงนี้อย่าไม่สร้างความตระหนกแก่ผู้คนจนร้องเสียงเส่งแซ่ เซี่ยวแชแค่นเสียงเย็นชา แต่ใส่ปักนี่คือซากศพของหวยตีจู้หยินทั้งห้า นี่เป็นซากศพของหวยหมอชิว นี่เป็นซากศพของอิมหุนมิงกุล นี่เป็นซากศพของหวยสิงจื้อ นี่เป็นซากศพของตักหมอเชิญรับกลับไป ศพทั้งห้าซากถูกพุ่งใส่ใต้สปักอย่างดุดันลุยเง็กขวงกล้าจูคุมหน้าแปะตักแขะพากันโถมเข้าฟุบล่ำให้อยู่บนร่างของซือแป่บ้างบิดาบ้างจนเสียงเส่งแซ่ แต่สปักคำรามดังก้อง ฝีมือชั่วร้ายอำมหิตเกินไปแล้วเสี่ยวแชตวาดแต่ใส่ปักเนี่ยพวกเรามีวาจาถ่ายทอดให้ท่านทราบวาจาใดนามต้องการพบหน้าท่านและไม่คิดจะปิดชีวิตท่านเชิญท่านไปได้ ผายลม โง่เล้งหมอกงพลังอสูรห้าศักดิ์สิทธิ์ของเนี่ยเราฝึกสำเร็จข้าพเจ้ายังคงต้องฆ่านางทันใดนั้นลุยเง็กขวงร้องเสียงแหลมเล็กถมก็ใส่เซี่ยวแชพางตวาด มอบชีวิตมาเถิดลุยเง็กขวงตวาดพางจู่โจมไปสองกระบวนท่าขณะเวลานั้นกล้าชูกลุ่มหน้าแปะตักแขะพากระส่งเสียงตวาดแล้วโถมปราดเข้าหาหญิงชราถือไม้เท้าเหล็กกระนาบเข้าทางซ้ายขวาอย่างดุดันเต็งเฮียงพันตวาดลุยเจ๊เจ๋มอบให้ข้าพเจ้านางพุ่งปราดเข้าไปในบริเวณการต่อสู้ ฝ่าใส่เซี่ยวแชชาติหนึ่งก่อนเงาร่างพุ่งวาบปรากฏเซี่ยวแชถูกคุกคามจนถอยไป10 กว่าก้าวเต็งเฮียงตวาดลุยเจ๊เจ๋ถ้าไม่อาจลงมือให้เหนื่อยได้อีกให้ข้าพเจ้าฆ่านางก็แล้วกันลุยเงี้ยขวงน้ำตาอาบหน้าแต่จำต้องถอยกลับมา ยามนั้นเต็งเฮงลงมือจู่โจมไปแล้วดาวนี้อาพอดำนามเซี่ยวแชไหนเลยต้านทานฝีมือเต็งเฮียงได้เพียง3กระบวนท่าก็รอแรกคับขันแทบเสียชีวิตกับฝ่ามือเต็งเฮียงแล้วทันใดมีเสียงตวาดแหลมเล็กแว่วมาหยุดมือเงาร่างสีดำสายหนึ่งแล้วลุยเข้ามาในบริเวณดุจวิญญาณร้ายผู้ลงมือทั้งมวลต่างพากันผิวตัวออกไปผู้มาเป็นสตรีอาภรณ์ดำที่สวนสคานปานหยาดฟ้าแต่สปักพอเห็นชัดตาความอำมหิตประดังขึ้นทันทีสตรีงามอาภรณ์ดำหน้าเหี้ยมอำมหิตกว่าตามองพวกใต้สปักแวบหนึ่งแล้วแค่นหัวร่อกล่าว แต่ใส่ปักในสุดท่านก็ย้อนมาอีกบรรดาผู้คนทั้งมวลต่างมีสีหน้าเหี้ยมอำมหิตด้วยความอาฆาตแค้นเต็งเฮียงแค่นเสียงตวาด แต่กกนางก็คือประมุขซิ่งถะใช่มีฉายาซิ่งถะเนี่ยนางฝีมืออำมหิตยิ่งนักแต่ตะปากตอบแล้วหันไปตวาดใส่ซิ่งถะเนี่ยฝีมือท่านไฉนอำมหิตปานนี้ท่านใหญ่ต้องฆ่าพวกทั้ง5คนด้วย ฝึกอวิชชาอสูร ซิ่งปีเจ้ายินเล่า อยู่ในหอแต่ตะปากตาลูกวาวราวสายฟ้าคำรามสุดเสียงข้าพเจ้าต้องฆ่าท่านลุยขวงพันร้องเสียงเกลี้ยกล่อม นางปีศาจคืนชีวิตบิดาเรามาเสียงตวาดดังร่างพงปานก็ใส่สตรีอาภรณ์ดำอย่างดุร้ายสตรีอาภรณ์ดำแค่นเสียงเย็นชา ถอยออกไปมือขวาสะบัดพลังที่จะเยียบขุมใหญ่ทะลักเข้าใส่เรือขวงจนต้องถอยล่นกลับมาฝีมือขู่ขวัญทุกผู้คนจนใจสระเด็กสตรีอาภรณ์ดำแค่นหัวร่อกล่าว โกเนียท่านนี้ยังต้องกระวนกระวายไปด้วย นางปีศาจแล้วแค้นจนไข้กัดกินเนื้อของท่านสตรีอาภรณ์ดำแค้นหัวเราะกล่าวสอดคำน่ากลัวท่านไม่สามารถแต่สปักไม่อาจอดกั้นได้อีกแล้วเสือกายปัดเข้าไปตวาดเราต้องฆ่าท่าน เพราะเหตุใดกำจัดเพศภัยให้บูริม ฮ่าฮ่าฮ่าแต่ใส่ปักท่านอย่าต้องหาที่ตาย อย่างนั้นทดลองดูเสียงตวาดดังมือฟาดชาดออกไปก่อนสตรีอาภรณ์ดำสะบัดมือขวาปัดป้องการจู่โจมของใต้ใส่ปักเบนออกไปแล้วแค่นเสียงแต่ใส่ปักจะลงมือก็ไม่ต้องลุ่มร้อนในเวลาชั่ววูบเดียว เฮ้ยท่านจะมีวาจาใดบอกมา จำได้หรือไม่เราเคยบอกมีโอกาสต้องการพบสหายหญิงของท่านสักราทั้งสามนางนี้ล้วนใช่หรือไรถูกแล้วสามนางล้วนเป็นโฉมตะคารปานหยาดฟ้า บุญวาสนาของท่านไม่น้อย ท่านพร่ำพิไรเรื่องเหล่านี้ไปใหญ่ นี่เป็นวาจาจากใจจริงเป็นไรท่านไม่พอใจ ข้าท่านได้ข้าพเจ้าจึงพอใจ เพราะเหตุใดแค้นเราใช่แล้วสตรีอาภรณ์ดำฝืนยิ้มกล่าว แต่ใส่ปากถ้าจะต้องลงมือให้ได้หรือใดถูกแล้ว เอาเถิดบอกเงื่อนไขการต่อสู้มา ท่านเป็นฝ่ายบอกแต่ใส่ปากยินดีร่วมสนองทุกประการวิเศษมากพวกท่านจะกุ้มลุมเข้ามาหรือต่อสู้ตัวต่อตัว ข้าพเจ้าแต่ใส่ปากเพียงคนเดียวก็พอ ผู้อื่นไม่ลงมือถูกแล้วเยี่ยงนี้เถิดแล้วสองมาสู้กันด้วยชีวิตเป็นเดิมพัน สู้ด้วยวิธีใดท่านบอกมาฟังดูก่อน ให้เราสองลงมือต่อสู้ตกลงอื่นๆห้ามมิให้ลงมือมิว่าเป็นฝ่ายใดตายก็ตาม ข้าพเจ้ารับปากประเสริฐมากเสียงสตรีอาภรณ์ดำพอขาดคำหันบอกกับหญิงชราและเซี่ยวแชร์ เซี่ยวแชร์เราต่อสู้กับแต้สิปัก มิว่าเป็นตายร้ายดีอย่างไรพวกเจ้าต่างไม่อาจลงมือเด็ดขาดทราบหรือไม่ ทราบแล้ว หากเราโชคดีตายกับฝีมือแต้ไซปักจงมอบซิ่งปีจุยินคืนไปแล้วฝังซากศพเราไว้ที่ข้างหอทราบหรือไม่ พวกเรา น้อมรับคำสั่งขณะเวลานั้นแต่ไซปักกล่าวกับพวกเต็งเฮียง เต็งม่วยม่วยข้าพเจ้าจะลงมือต่อสู้กับนางมิว่าผู้ใดเป็นตายร้ายดีพวกท่านต่างไม่อาจลงมือกุ้มรุมยอมรับปากหรือไม่ นี่ประการนี้จะอย่างไรพวกท่านก็ต้องรับปากอย่าให้ข้าพเจ้าแต้ใส่ปากถูกปุริมหัวเราะเย้ยหยัน ตกลงข้าพเจ้ารับปาก หากข้าพเจ้าตายนำซากศพข้าพเจ้าออกไปฝังทราบหรือไม่เต็งเฮียงใจเต้นระทึกแต่ยังคงต้องรับปากแต่ตะปักจึงโหยสะแล้วหันกาวกสตรีอาภรณ์ดำ อย่างนั้นพวกเราลงมือกันได้แล้ว เชิญทั้งสองต่างสืบเท้าหากันอย่างเชื่องช้า บรรยากาศพันตื่นเต้นจนตึงเครียดทุกผู้คนใจสั่นระริกรอคอยการเข่นฆ่าที่ปะทุมาในบัดดลการต่อสู้ที่ใช้ชีวิตเป็นเดิมพันจะเปิดฉากขึ้นมาในบัดดลแล้ว ทั้งสองต่างหยุดอยู่ในระยะห่างกัน5 เชียแนวนิ่งไม่เคลื่อนไหวสายตาทุกผู้คนต่างจับมองไปที่ทั้งสองเป็นจุดเดียวแต่ตะปักแค่นเสียงเชิญลงมือ เชิญท่านก่อน ผู้เยือนไม่ยามผู้เย่ายังคงเชิญท่านก่อน เยี่ยงนี้ขอเอาเปรียบเสียงตวาดพอดังร่างอ่อนแอนดีดปาดเข้าใส่ใต้สิปักฝ่าจู่โจมฝ่ามือหนึ่งพริบตาที่ตีอาพรดำลงมือจู่โจมแต่ตะปักก็ตีโต้กลับไปกระบวนท่าหนึ่งด้วยความรวดเร็วปานสายฟ้าทั้งสองลงมือแทบพร้อมเพียงกันจึงเห็นเงาร่างวูบขึ้นแล้วพาออกจากกัน 3-4 ก้าวพริบตาที่ประกบต่างลุกรับตีโต้กันสองกระบวนท่าสตรีอาภรณ์ดำพงในความตนก แน่ใส่ปักฝีมือของท่านผิดคาดหมายเรายิ่งนัก ท่านก็เช่นกันนี่นับว่าผู้มีกุศลเจตนาไม่มาแล้วรับมือเสียงตวาดดังมือขาวผ่องสะบัดพลังที่ใหญ่เยียบขุมใหญ่ทะลักใส่ใต้แต่ปักดุจพายุร้าย แต่ตะปักกระแทกมือขวาออกต้านรับมือซ้ายฟาดตามติดอีกกระบวนท่าหนึ่ง เงาร่างพุกพันสับสนพริบตาได้สู้กันกว่า10กระบวนท่าแล้ว ผู้รู้อยู่ทางรอบนอกแทบไม่มีปัญญาเห็นกระบวนท่าทั้งสองลุกลับตีโต้กันเลยนอกจากเต็งเฮียงคนเดียวเท่านั้นนางรู้สึกแต้สิปักขายไม่กล้าต้านรับพลังฝ่ามือขอตีอาบรำตรงๆเนื่องจากนางไม่ทราบโง่เด้งหมอกงเย็นอย่าเยียบสุดเปรียบประมาณหากถูกฟาดใส่เลือดลมทางล่างจะแข็งตัวจนตายไป แต่เสปักไหนเลยกล้าปะทะตรงๆได้20กระบวนท่าผ่านพ้น30กระบวนท่าผ่านไปอีก50กระบวนท่าแล้วช่วงเวลาเพียงไม่กี่อึดใจ ทั้งสองประหัตประหารกัน ร่วม100กระบวนท่าแต่ยังคงคู่ขี้ก้ำกึ่งไม่ปรากฏผลแพ้ชนะมาได้แปะไปเส้นองค์ตลกจนกาก็เต็งเฮียงเต็งโกเนียเรื่องอันใด ท่านรู้ผลแพ้ชนะของคนทั้งสองออกหรือไม่ เต็งเฮียงส่งเสียงหนัก สตรีอาภรณ์ดำเป็นฝ่ายมีเปรียบเล็กน้อยพลังฝ่ามือนางไร้กาจยิ่ง แล้วจะทำอย่างไร